สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่วันนี้เราจะมาเล่นรถดั้มตอนมืดกันนะคะ
สวัสดีครับ ใช่แล้ว
นี่ของพี่แอมจะเป็นเจ้าปอยไฟนะ
ของน้องโก๊ะจะเป็นเจ้าแดง
ใช่ นี่ของพี่แอมจะมีแบตเตอรี่แยกนะคะ
ใช่ของน้องโก๊ะจะเป็นปุ่มเปิดเดี๋ยวมาดู
อ่านี่ถอดหัวก่อน
ของพี่แอมก่อน
แล้วก็เสียบไปอย่างนี้เลย จึ๊บ
แล้วก็จะมีปุ่มเปิดปุ่มปิดนะเพื่อนๆ
นี่ อยู่ตรงนี้เลย นี่ก็เปิดไว้ เออ
นี่
นี่เป็นแบบนี้เลย
นี่เพื่อนๆเป็นอย่างนี้เลยนะ
นี่ก็จะมี
ไฟลาว
ไฟไฟราวด้านบนแต่ว่าไฟบาตาเน่ตรงนี้ไม่มีไฟนะ
แล้วก็ ใช่
อ่า ก็มีไฟเลี้ยวตรงนี้ เวลาเลี้ยวก็จะมี
มีไฟเลี้ยว
มีไฟเลี้ยวตรงนี้นะ สีส้มๆ ด้านหลัง เดี๋ยวไปดูด้านหลัง
ด้านหลังมันก็จะมีไฟไฟไฟ
นี่ด้านหลัง
พี่แอมเอาดำลงเอาดำลง
โอเค
ไฟ
นี่
สีแด
ใช่ก็จะเป็นไฟสีแด
ง ใช
ง
่
อ่า ของพี่แอมก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวไปดูของนาโก้เลยค่ะ
ของมันก็เจ๋งมากเพื่อนๆก็จะมีปุ่มเปิดอยู่ด้านหลังนะเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นปุ่มเปิดตูดตรงนี้เลยนะอันนี้เป็น
ใช่
ที่ชาร์จอันนี้เป็นปุ่มเปิดสีแดงนี่นี่เพื่อนๆเป็นอย่างนี้เลยนะหนึ่งสองสาม
อ่า นี่เป็นแบบนี้เล
ใช่
ย
แบบนี้เลยนะเพื่อนๆเพื่อนๆน้องก็จะบอก
ตัวมิชลิน
น้องมิชลินตรงเนี้ยจะเปลี่ยนสีได้เพื่อนๆนี่
ใช่ มันจะไล่มันจะไล่เฉดสีไปเลย
ใช่มีสีฟ้าสีเขียวสีม่วง
อ่ะนี่เห็นไหมเปลี่ยนแล้วเป็นสีเหลือง
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วใช
อ่า
่
อันนี้ก็จะเป็นมิชลินสีเขียวนะ
ใช
นี่มิช่ลินตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวเลย
มีหลาย step ดูนะเพื่อนๆอันนี้อ่อนลงอ่อนลงแล้วก็เฮแดนไฟขมิบ
มันขมิบนะคะ
ใช่ไฟขมิบ
กระพริบ นี่อย่างสวยเลยนะ
นี่ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นไฟอย่างนี้
อ่า ไฟแบบกระพริบทีๆ
นี่ ใช่
ใช่
นี่เป็นอย่างนี้
อ่าเป็นแบบนี้เลย
แต่มาดูบันตูดกัน
บันตูด ยกได้ไหม
ไม่รู้เขา
ระวังนะครับ อ่ะหันตูดหันตูดหันตูด
ตูดคน
อ่า เปิดไฟ
อ่ะเปิดไฟ
ตรงนี้มันจะเป็นไฟตรงดำนะ มีสามอันเป็นสีเขียวหมดเลย
ใช่เพื่อนๆมาดูตรงบางโคนยอดจะเป็นไฟสีขาว
ไฟไฟตรงบางคนเป็นไฟสีขาว
ใช่เป็นอย่างนี้เลย
ด้านล่างไม่มีแล้ว
โอเค
อ่า โอเค ของน้องโก๊ะก็จะประมาณนี้นะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราเอาลอง ลองเอาไปวิ่งด้านนอกกัน
ใช่เปิดไฟแบบมิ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 บเลย
ป้าเพื่อนๆ เดี๋ยวลองเอารถไปวิ่งเล่นด้านนอกกันค่ะ
ใช่
ไป นี่เพื่อนๆน้องโก๊ะกับพี่แอมไม่ได้ใช้แมคโครนะคะ นี่ใช้เป็นพลั่วตักแทนนะ
ใช่นี่
งานด่วนงานด่วน
ยันด่วนมาก
โอ้ยน้องโก๊ะระวังครับ ตักไป
พี่แอมครับก็ลืมล็อกดัมอ่ะ
ล็อกล้ำโอเคเดี๋ยวพี่แอมล็อกให้
เดี๋ยวดินไหลตอนที่เรากำลังเดินทางนะเพื่อนๆ
มันเอาออกยังไงเนี่ย ดูใกล้ๆเลย
งั้นพี่แอมไม่ต้อง
ครับ
ไม่ต้องล็อก
ไม่ต้องล็อกเหรอ แต่เหมือนพี่จะออกได้แล้วโอเคพี่ล็อกได้แล้ว
ไปพี่แอม
โอเค ของพี่เอ็มรถเล็ก รถคันน้อยๆ ตักไม่กี่พวงก็จะเต็มแล้ว
ของน้องโก้เป็นรถหกล้อไงเลยมันยาวแล้วใหญ่
ยาวแล้วใหญ่
ก็เลยต้องใส่เยอะหน่อย แล้วพี่แอมก็ต้องใส่นิดเดียว
โอเค
ไปไปซิ่งกัน
ได้แล้ว
ไป
กดเทก่อนเลย วิ่งแค่นี้แหละนะโกะเทดัมเลยครับ
โอเคครับ
อ่าพี่แอมเทก่อน
เดี๋ยวไปก่อนนะ
โอเค อะไรอะนะโกะ ไปนะโกะกดไปเลยไม่ เดี๋ยวมันหัก
เตรียมลบ อ้าว อ้าวลืมปล่อยล็อก
ลืมเปิดดัม
เอาดั้มลงก่อนลูก
ดัมลงก่อน โอ้ ไหนอยู่ตรงไหน
หักหรือเปล่าเนี่ย
เวลายกดั้มน้องโก๊ะกดทีเดียวเลยนะครับน้องโก๊ะอย่ากดยึกๆนะครับ มันเขย่าเดี๋ยวดั้มหักนะครับ
อ่า เดี๋ยวดัมหัก
โอเคครับ
อ่ามันเป็นพัดบูดลูกมันไม่ได้แข็งแรง
โอเค
อุ้ย
ถอยหลังถอยหลัง ค่อยๆค่อยๆเทดัมดิ อ่า โอเคดัมลง
โอเคครับ
โอเค นี่ของพี่แอมไปได้แต่ของน้องโก้กันชนมันต่ำเกิน เลยต้องยกไป เล่นตอนกลางคืนบ้างเป็นยังไงคะน้องโก้
สนุกมากเลยครับพี่แอมนักโกชอบไฟมาก
อ่าน้องโก้ชอบไฟมากเลยเหรอ
ใช่
พี่แอมก็ชอบเหมือนกันนะสำหรับคลิปนี้น้องโก้กับพี่แอมต้องขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก้กับพี่แอมด้วยนะแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บายบาย
ย เล่นตอนกลางคืนก็แปลกเนาะ
ใช่